สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับ ชาวราศีกรกฎแล้วก็ชาวลัคนากรกฎทุกคนเข้าสู่ช่อง Cafe' Horo เหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวง ครึ่งเดือนหลังเอ้ยไม่ใช่ครึ่งปีหลังนะแหมผิดกันตั้งแต่ต้นคลิปพี่หมอขออนุญาตไม่กดอัดใหม่ได้ไหมคะ มันก็ธรรมชาติดี <laughs> นะก็เป็นดวงครึ่งปีหลังค่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มอ่านเหมือนเดิมก็พูดกันทุกคลิปแหละเผื่อ มีคนใหม่ๆเข้ามาใหม่ๆในที่เนี้ยหมายถึงใหม่แบบใหม่จริงๆอ่ะใหม่แบบที่เขาไม่ค่อยหรือว่าไม่เคยฟังดวงรวมมาก่อนนะคะอาจจะไม่เข้าใจว่าการฟังดวงรวมเนี่ยมันก็คือดวงรวม อย่าเครียดอย่าคิดมากอย่าเอามาคิดว่ามันคือดวงเรา 100% มันมีโอกาสเกิดได้ตั้งแต่ 1% จนถึง 100 นั่นแหละแต่ว่าอย่าไปซีเรียสดีก็ถ้าดีปุ๊บเนี่ยคิดไปเลยก็ได้ว่า 100% นี้ของฉัน แต่ถ้าเกิดว่าไม่ดีก็คิดว่าอุ๊ยแค่ 1% เองอะไรอย่างเงี้ยจะได้สบายใจนะคะ โอเคค่ะก่อนที่จะเริ่มดูอีกหนึ่งอย่างนะขออ่านนิดนึงว่าไม่ใช่ขออ่านขอพูดนิดนึงนะคะว่าชาวกรกฎคือใครนะคะชาวกรกฎก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะคะหรือหากว่าใครรู้ว่าตัวเองมีลัคนานะคะสถิตอยู่ในราศีกรกฎสามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกันแล้วก็สามารถเข้ามานั่งฟังคลิปของราศีกรกฎในช่องพี่หมอได้ทุกคลิปเลยนะคะคุณถือว่าอยู่ในโหมดเดียวกันนะใครที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้โอเคค่ะเรามาเริ่มอ่านกันที่เรื่องของความรักความสัมพันธ์อีกหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งปัจจัยที่ใครหลายๆคนยกให้เป็นเรื่องหลักๆเรื่องที่สำคัญในชีวิตนะคะ เรามาดูกันว่าทิศทางความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎเนี่ย ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะหรือ6เดือนสุดท้าย จะมีเกณฑ์นะคะ อะไรเกิดขึ้นบ้างพี่หมอขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎทุกท่านที่กำลังนั่งฟังและรับชมคลิปนี้อยู่นะคะ เป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้กับชาวกรกฎนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ขอไพ่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บอกกล่าวคำทำนายที่สำคัญและเป็นประโยชน์ต่อชาวลัคนาราศีกรกฎด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับชาว ลัคนาและก็ชาวราศีกรกฎนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์พี่หมอขออนุญาตอ่านเป็นของคนโสดก่อนนะแยกประเด็นกันไปนะคะเริ่มที่คนโสดในช่วงเดือนกรกฎาต้องบอกว่ามีเกณฑ์ นะ มีเกณฑ์ในการเจอใครสักคนที่น่าสนใจ มีเกณฑ์ในการได้เริ่มต้นพูดคุยทำความรู้จักหรือว่า ไปจีบเขาก็ได้หรือเขามาจีบเราก็ได้นะคะแต่เอาเป็นว่าจะมีเกณฑ์ของการได้เจอใครอ่ะหรือบางคนถ้าเกิดว่าเป็นคนโสดที่ปิดตัวเองมานานในเดือนกรกฎาเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าอยากมองหาความรักความสัมพันธ์อยากเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนนะ เจอไหมก็อย่างที่บอกว่าเรามีเกณฑ์จะเจอนะคะก็อาจจะเจอแต่ว่าจะได้เริ่มต้นไหมเอาจริงๆพี่หมอมองว่ามันอาจจะได้ไปใน part ของการเรียนรู้ทำความรู้จักพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าการมี commitment กัน มันยังไม่ถึงขนาดนั้นนะสำหรับพี่หมอนะ แล้วก็ สิงหากันยา เอาสิงหาก่อนสิงหาเนี่ยก็ยังจะคล้ายๆกับในช่วงเดือนกรกฎานะคะแต่ว่าช่วงเดือนสิงหา มันเหมือนกับว่ามีตัวเลือกเยอะขึ้นแล้วก็หนึ่งในตัวเลือกนั้นนะคะของชาวกรกฎเนี่ย พี่หมอมองว่า มีโอกาสจะไปเจอหรือว่าพบรักกับคนที่เราคาดไม่ถึงได้ด้วยนะรู้สึกว่าคนเนี้ยแบบเฮ้ย เรามาชอบเขาได้ไงหรือว่าเรามาเจอกันได้ยังไงหรือว่าเอ้ยเขาชอบเราจริงหรออะไรอย่างเงี้ยมันมีลักษณะแบบนั้นด้วยนะคะแล้วก็มันดูเป็นคนที่บางคนอาจจะแบบ ไม่ชอบขี้หน้ากันมาก่อนได้ด้วยนะอาจจะไปแบบ จากคนที่แบบเป็นศัตรูกันไม่ชอบกันไม่ถูกชะตากันกลายมาเป็นว่าเป็นคนที่เราแบบไปให้ความสนใจเขารู้สึกชอบในตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วมันก็กลายเป็นว่ามันก็จะลากยาวอยู่กับอิทธิพลเนี้ยไปหลายเดือนเหมือนกันนะที่พี่หมอเห็นถ้าเกิดว่าเป็นคุณไปชอบเขาก็คือตามจีบเขาเลยแหละแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเขามาชอบคุณก็คือเขาก็ตามจีบคุณเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่าพี่หมอเห็นคอมมิตเมนต์แบบจริงจังไหมคือพี่หมอมองว่าชาวกรกฎใน6เดือนนี้พี่หมอยังไม่เห็นการเริ่มต้นใหม่แบบจริงจัง ยังไม่มีคอมมิตเมนต์นั่นเองนะ บางคนเนี่ย อาจจะยังยึดติดอยู่กับความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่าๆได้ด้วยนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยมีเกณฑ์ที่ของเก่าจะกลับมาได้ด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพี่หมอไล่ทีละเดือนดีกว่าเนาะไล่ไปทีละเดือนแต่เห็นอะไรอย่างเงี้ยในภาพรวม6เดือนนะเมื่อกี้เราบอกว่ากรกฎาเป็นช่วงของการเริ่มต้นนะไม่ว่าจะเริ่มต้นมองหาความสัมพันธ์เริ่มต้นพูดคุยเริ่มต้นจีบคนโน้นคนนี้คนนั้นทำความรู้จักคนโน้นคนนี้คนนั้นเปิดโอกาสให้ตัวเองมากขึ้น แต่ถามว่ากรกฎเลือกได้ไหมก็ยังไม่ได้ค่ะนะสิงหามีเกณฑ์มีคนเข้ามาเยอะมีตัวเลือกเยอะเจอคนเยอะหนึ่งในนั้นเป็นคนที่เรารู้สึกว่าขัดแย้งกับเราไม่ชอบขี้หน้ามาก่อนเลยนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยได้หรือว่าเป็นคนที่เราคาดไม่ถึงอะไรทำนองนั้นนะคะ ช่วงเดือนกันยาตุลานะ2เดือนนี้เป็นเดือนที่ สบายสบายค่ะถ้าเกิดว่า2เดือนก่อนหน้ามีใครเข้ามาแล้วเลือกที่จะคุยเดือนกันยาพี่หมอมองว่ามันก็เป็นช่วงเดือนที่เราเหมือนแบบทำความ เหมือนเน้นความสบายใจตัวเองอะอยากคุยกับใครก็คุยใครเข้ามาจีบก็เปิดโอกาสยินดีต้อนรับมาจีบได้เลยแต่ว่าถามว่าชาวกรกฎจะมีคอมมิตเมนต์กับเขาเหล่านั้นไหม พี่หมอมองว่าไม่อะเน้นสบายใจก่อนเน้นคุยไปเรื่อยๆเน้นดูไปก่อนยังมองหาอยู่อะไรอย่างนี้นะคะกันยา ตุลาจะเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะช่วงเดือนตุลาเนี่ยพี่หมอมองว่ากรกฎหลายคนมีเกณฑ์ที่ของเก่าจะกลับมาแต่มันจะต้องเป็นของเก่า part ดีเท่านั้นบางคนอาจจะมี คนรักเก่าคนคุยเก่าแฟนเก่าที่เคยเลิกรักกันไปแต่ว่าจบกันไปแบบว่ายังรักกันแต่ว่าตอนนั้นอาจจะไปด้วยกันไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะกลับมา ก็จะกลับมานะคะกลับมาคุยกันกลับมาทำ กลับมาก่อนแต่ยังไม่ได้คบนะคือเหมือนกลับมาคุยกันกลับมาอะไรกันอะไรทำนองนี้นะ เข้าสู่พฤศจิกาธันวาต้องบอกว่าช่วงเดือน ขออภัยนะคะช่วงเดือนพฤศจิกานะคะเป็นช่วงเดือนที่ ชาวกรกฎเนี่ยอาจจะลดบทบาทเรื่องความรักความสัมพันธ์ลงนะคะไปใส่ใจเรื่องอื่นมากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการงานทั้ง2เดือนเลยนะคะทั้งพฤศจิกาแล้วก็ธันวามันเป็นเดือนที่คนโสดเนี่ยเหมือนแบบเบรกความรักความสัมพันธ์เบรกเรื่องนี้เอาไว้ก่อนแต่ว่าคนต่างๆเหล่านั้นที่พี่หมอพูดมาในช่วง4เดือนเขาก็ไม่ได้หายไปไหนเขาก็ยังอยู่ยังวนๆเวียนๆกันอยู่เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้จะเลือกใครด้วยนะคะ แต่อาจจะ แฟนเก่าของเก่าคนคุยเก่าอันนี้จะโดดเด่นจะยังอยู่แบบโดดเด่นยังอยู่เป็นแบบโค้งสุดท้ายของคุณนะคะเพราะว่ามันมีอะไรเก่าๆร่วมกันแล้วก็มีความแบบ อยาก return กันอยู่สูงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้สรุปจบมาทันทีทันใด ในปีนี้แล้วกันเนาะเอาเป็นว่าเขาแค่กลับเข้ามานะคะ สำหรับคนโสดก็จะเป็น part ประมาณนี้ส่วนคนมีคู่ก่อนจะเริ่มอ่านนะก็ต้องย้ำเหมือนเดิมว่ามันเป็นดวงรวมแล้วก็ถ้าเกิดว่ามี เป็นคู่ที่ไม่ได้มีปัญหา ให้ข้ามไปเลยนะไม่ต้องฟังก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าไม่เป็นไรฟังได้ก็ฟังกันเป็นเพื่อนกับชาวกรกฎท่านอื่นต่อไปหรือว่า ไม่มีปัญหาแต่ชอบฟังพอรู้สึกว่ามีประโยชน์จะได้เอาไประวังอะไรอย่างเงี้ยก็ฟังไปพร้อมๆกันได้นะคะ สำหรับคนมีคู่นะกรกฎาความรักความสัมพันธ์ดีมากนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีความมั่นคง จริงๆต้องบอกว่ากรกฎาสิงหา กรกฎาสิงหากันยา แม้กระทั่งตุลาด้วยอะกรกฎาสิงหากันยาตุลาความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เนี่ย โดยส่วนใหญ่อะใช้คำว่าโดยส่วนใหญ่นะเพราะว่ามันก็พี่หมอก็เห็นปัญหาอยู่บ้างนะคะแต่ขอพูด part ดีก่อน โดยส่วนใหญ่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีดีมากดีจนถึงดีมากกรกฎฟังไว้นะดีจนถึงดีมากนะคะ เรื่องที่โดดเด่นก็จะแตกต่างกันไปแล้วก็เกิดขึ้นได้หลายอย่างนะเพราะว่ามันคือดวงรวมนะคะบางคู่เนี่ยในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยมีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยกันอย่างเช่นธุรกิจนะคะหรือว่ามีการวางแผนอนาคต ร่วมกันมากขึ้นนะคะแต่ว่ามันเป็นการวางแผนที่ลงมือทำบางอย่างเจ็ดถ้วยเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเป็นไพ่ที่ยังไม่ลงมือทำแต่ว่าเขาเปิด พี่หมอขอโทษนะทุกคน <laughs> ลิ้นพันกันเขาเปิดประเด็นมาด้วยไพ่ เด็กไม้เพราะฉะนั้นพี่หมอมองว่ากรกฎายังไงมันจะเกิดการลงมือทำอะไรบางอย่าง ซึ่งมันเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราอาจจะเคยคิดกันมานานแล้วหรือว่าเราเคยพูดกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎานะคะแล้วก็เป็นเรื่องดีเป็นธุรกิจก็ได้หรือบางคนเนี่ยเป็นคู่แต่งงานแต่ว่ายังไม่ได้แบบว่า ซื้อบ้านสมมุตินะยังไม่ซื้อบ้านเช่าเขาอยู่นู่นนี่นั่นมาในเดือนกรกฎาอาจจะมีการแบบ เริ่มละลงมือ เดินเรื่องละกู้ซื้อบางคนก็กู้ซื้อบางคนก็แบบ อะไรนะ เสียเงินปลูกบ้านได้หมดนะคือเหมือนกับสิ่งที่เราเคยคิดกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะลงมือทำมันในขณะเดียวกันก็ยังมีอีกหลายสิ่งนะที่ชาวกรกฎเนี่ยจะพูดคุยกับคู่ของคุณในช่วงเดือนกรกฎานะคะเหมือนกับว่าแผนหนึ่งมันเกิดขึ้นแล้วแล้วเรามาวางแผนใหม่ด้วยกันเหมือนกับว่าก็จะไปวางแผนในอนาคตต่อไปอะไรประมาณอย่างนี้ได้นะคะ ช่วงเดือนกันยาตุลาพี่หมอมองว่า2เดือนนี้ความรักความสัมพันธ์มันใช้คำว่าราบรื่นค่ะโดยส่วนใหญ่นะราบรื่นดีคือมีความเอาอกเอาใจใส่กันดีดูแลซึ่งกันและกันดีต่อให้มีปัญหาเข้ามานะต่อให้มีปัญหาเข้ามาในช่วงสิงหากันยาขอไว้2เดือน ชาวกรกฎก็สามารถรับมือแก้ไข ปัญหาต่างๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้แล้วไม่ใช่คุณคนเดียวที่แก้แต่มันเป็นการจับมือกันแก้ จับมือกันแก้แก้ไปด้วยกันนะคะ ทีนี้ เมื่อกี้คนโสดน่ะเขาขึ้นเรื่องคนเก่า ชาวกรกฎที่มีคู่แล้วก็ฟังอยู่ก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย ของเก่าเราจะกลับมาหรอหรือยังไงก็ไม่ใช่นะคะก็ไม่ได้บอกแบบนั้นนะคะ พี่หมอมองว่าในเดือนตุลาเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่ชาวกรกฎอ่ะอาจจะได้อ่ะถ้าเกิดว่าอยู่ด้วยกันนะถ้าเป็นความรักที่แบบแต่งงานแล้วอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้กลับไปทำกิจกรรมหรือว่า มันเหมือนเอาตัวเองไปอยู่ในบรรยากาศเก่าๆจริงๆอย่างที่บอกอ่ะมันเป็นช่วงเดือนที่ความรักความสัมพันธ์หนึ่งคือมีความราบรื่นสองยังดูแลเอาอกเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดีเพราะฉะนั้นอาจจะมีกิจกรรมมี activity มีนู่นมีนี่มีนั่นอยากทำร่วมกันเยอะแล้วก็ มันเป็นไปในทิศทางที่เหมือนเติมความหวานให้กันและกันแต่ว่าไปหยิบเอาเรื่องเก่าๆนะเช่น ไปดูหนังด้วยกันเคยไปดูหนังด้วยกันตอนจีบกันแล้วไม่เคยไปอีกเลยในเดือนตุลามีเกณฑ์จะได้ไป หรือว่าไปเที่ยวด้วยกันในสถานที่เก่าๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ part คนไกลก็สามารถทำได้ แต่ว่ามันจะเป็นการกลับไปอยู่ในบริบทเก่าๆร่วมกันทำอะไรเก่าๆร่วมกันหรือว่าหยิบเอาเรื่องเก่าๆที่ทำค้างๆคาๆไว้มาทำด้วยกันก็ได้นะคะประมาณนี้ทีนี้ช่วงเดือนพฤศจิกาธันวา นะ จริงๆมันมีปัญหาอยู่ในช่วงเดือนสิงหาอยู่นะคะแต่เดี๋ยวพี่หมอค่อยย้อนกลับไปอ่านจะได้ไม่งงขอไล่เป็นเดือนไปก่อนนะ ในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวา2เดือนนี้อยากให้ระวังในเรื่องของความไม่เข้าใจกันในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความหึงหวงความจุกจิกการบังคับ การกดดัน นะ เรากดดันตัวเองเรากดดันคู่เราคู่เรากดดันเราคู่เรากดดันตัวเขาเอง การทะเลาะกันจากเรื่องเล็กน้อยแล้วบานปลายเป็นเรื่องใหญ่โตด้วยอารมณ์ ระวังให้มากเพราะว่ามันจะมีผลมากๆในช่วง2เดือนนั้นแต่ถามว่าคุณ2คนจะเลิกกันหรอ ไม่เห็น ไม่เห็นไม่ จะบอกว่าไม่ต้องกลัวก็ไม่อยากจะพูดให้แบบประมาทหรือว่าเผลอเลอความสำคัญในความรักความสัมพันธ์ไม่ใช่นะคะแต่เอาเป็นว่าพี่หมอไม่เห็นถึงเกณฑ์นั้นแต่เห็นว่ามันมีโอกาสในการจะทะเลาะกันในการจะเอาชนะกันในการที่ใช้คำพูดเจ็บๆสาดใส่กันเอาอารมณ์มาใส่กันทั้งที่ปัญหาเนี่ย มันเล็กมากมันจิ๋วมากมันเป็นเรื่องที่เผลอๆมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความรักเลยบางทีคุณเหนื่อยงานคู่คุณเหนื่อยงาน แล้วเอามาลงที่เขามาเหวี่ยงเราเราไปเหวี่ยงเขาเขาวีนเราเราวีนเขาเขาพานเราเราพานเขา มันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ชาวกรกฎเนี่ยระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะอารมณ์ความใจร้อนคำพูดใครเป็นคนที่พูดอะไรไม่ค่อยคิดช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาคำพูดมีส่วนมากๆนะคะระวังให้เยอะจะได้ไม่ทะเลาะกัน ไม่ตีกัน <laughs> ไม่ขัดแย้งกันเนาะประมาณนี้อ่ะเมื่อกี้พี่หมอบอกว่าสิงหาจริงๆมันมีปัญหาเหมือนกันซึ่งจะบอกว่าปัญหาในเดือนสิงหาเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับพฤศจิกาและธันวาแต่ว่าสิงหาเนี่ยมันเกิดมาจาก ความแบบอยากเอาชนะ ช่วงนั้นเนี่ยจำได้ไหมพี่หมอบอกว่า ก็กรกฎเนี่ยเดือนกรกฎาสิงหา2เดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะหยิบเอาอะไรมาทำร่วมกันนะคะร่วมมือกันทำอะไรบางอย่างวางแผนอนาคตอะไรบางอย่างร่วมกันปรากฏว่าสิ่งนั้นล่ะค่ะมันมีเกณฑ์เหมือนกันว่ามันจะทำให้ชาวกรกฎหันมาตีกันเองคือมันต่างคนต่างอยากให้มันออกมาดีแหละเราก็รู้สึกแบบนี้คู่เราก็รู้สึกแบบนี้ต่างคนต่างมองว่าเฮ้ยทำอย่างนี้สิดีกว่าอีกคนนึงมองว่าทำอย่างนี้สิดีกว่าแล้วตีกันซะอย่างนั้น แต่ว่ามันจะไม่ได้รุนแรงเท่าในเดือนพฤศจิกาธันวา เพียงแต่ว่าก็มีเหมือนกันมีโอกาสของการอยากเอาชนะมีโอกาสของการใช้คำพูดไม่ดีใส่กันอะไรเงี้ยนะคะ จริงๆอ่ะทำไมพี่หมอรู้สึกว่ามันเป็นที่ชาวกรกฎมากกว่าคู่นะคุณจะเป็นมากกว่าเพราะฉะนั้นคุณจะต้องควบคุมนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่ากรกฎคนไหนฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าไม่จริงอ่ะหนูไม่ใช่คนปากเสียหนูไม่ใช่คนอารมณ์ร้อนหนูไม่ใช่คนชอบเอาชนะหนูไม่ใช่คน ไม่มีเหตุผลค่ะนู่นนี่นั่นก็อาจจะมีคู่ที่เป็นแบบนี้ก็ต้องทำความเข้าใจในตัวเขามากๆนะคะอาจจะต้องแบบยอมหรือว่า มันก็ไม่ได้อยากให้ยอมนะแต่ว่าเอาว่าอยากให้เข้าใจเขามากๆนะเราคบกับเขามาเราต้องรู้นะว่านิสัยคู่ของเราเป็นยังไงแต่จริงๆแล้วคือเขาไม่ได้เจตนานะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะเดือนสิงหากันยาตุลาเนี่ยมันเป็นช่วงเดือนที่มันมีความรักความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดีมากๆค่ะเพราะฉะนั้นต่อให้เกิดปัญหาอะไรคุณก็จะกลับมาหันหน้าคุยกันได้6ถ้วยมันก็คือ part นั้นแหละ มีปัญหากันใหม่เข้าใจกันแต่พอได้คุยกันเข้าอกเข้าใจกันแล้วกลับมาดีกันเหมือนเดิมกลับมา in love กันเหมือนเดิมแล้วก็มีความคิดที่ว่าเธอกับฉันมันตัดกันไม่ได้หรอกฉันกับเธอต้องอยู่ด้วยกันไปอย่างนี้แหละ กรกฎจะเป็นอย่างนี้นะคะจริงๆถือว่าความรักกรกฎคล้ายชาวเมถุนอยู่เบาๆเหมือนกันนะพี่หมออ่านกรกฎกับเมถุนติดกันนะคะมีความคล้ายกันมากเลยค่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คล้ายกันในแง่ไหนคล้ายกันในแง่ที่ว่าเหมือนคู่รักปกติค่ะคือความรักมันมีทั้ง part ที่ดีอยู่แล้วเนาะแล้วก็มันมีทั้งจังหวะที่มีปัญหา ใน6เดือนเนี้ยสำหรับชาวเมถุนแล้วก็กรกฎเนี่ยขึ้นคล้ายกันในแง่ที่ว่ามันเป็นความรักแบบปกติอ่ะมันไม่ได้ดีก็ดียาวๆไปอย่างเงี้ยอันนั้นอาจจะทำบุญมาดีกว่าปกตินะคะกับไม่ได้ตีกันตลอดค่ะคือมันมีทั้งช่วงที่แบบ ตีกันให้เป็นสีสันแล้วมันก็มีทั้งช่วงที่รักกันแบบ in love นะอันนี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพ6เดือนสุดท้ายนะ สุขภาพ6เดือนสุดท้ายของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ จะมี โอกาส เกิดเรื่อง ราวยังไงบ้าง <laughs> หรือว่ามีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างไหม หรือว่าแข็งแรงดีหรือว่ายังไงนะ ขอดูในเรื่องของสุขภาพเป็นตัวแทนเปิดเหมือนเดิมนะคะขออนุญาตชาวราศีกรกฎทุกคนเลยนะคะ พี่หมอมีพูดผิดบ้างไหมเนี่ย ถ้าพี่หมอพูดผิดไปเป็นเมถุนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่หมออ่านติดกันต้องขออภัยชาวกรกฎทุกคนล่วงหน้านะแต่เราเข้าใจกันนะว่าพี่หมอพูดผิด ขอโทษด้วยจริงๆนะคะถ้าอัดคลิปติดกันนะจะชอบพูดแบบ ชื่อราศีผิดนะคะโอเคค่ะขอไพ่ให้กับ ลัคนาและราศีกรกฎในเรื่องของสุขภาพให้ด้วยนะคะ รอบนี้พี่หมอจะเปิด10ใบนะ ที่รอบนี้พี่หมอเปิด10ใบเพราะว่าเราอ่านดวง6เดือนกันเลยทีเดียวนะคะก็เลยโอเคดึงไพ่เยอะได้แต่ปกติทุกคนจะรู้เนาะว่าพี่หมอจะเปิดเรื่องของสุขภาพแค่เพียง5ใบเท่านั้นนะคะอันนี้ไม่ต้องงงกันนะเดี๋ยวพออ่านรายเดือนเนี่ยซึ่งกำลังจะอ่านต่อจากเนี้ยแหละเดี๋ยวพออ่านความรักสุขภาพของ6เดือนจบก็จะไปอ่านการงานการเงินแล้วก็ความรักสุขภาพในเดือนกรกฎาคมฝากชาวลัคนาราศีกรกฎทุกคนรอติดตามด้วยนะคะ สำหรับสุขภาพ นะต้องบอกว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมกรกฎหลายๆคนเนี่ยจะไม่ค่อยมีเวลานะคะหลักๆเลยคือไม่ค่อยมีเวลาในการพักผ่อนหรือ ในการดูแลตัวเองมากพอนะคะ แต่ถามว่าช่วงนั้นเนี่ยชาวกรกฎจะเกิดปัญหาไหม โดยรวมเนี่ยจริงๆก็มองว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ก็อาจจะมีปัญหา ได้จากความอ่อนเพลียความเหนื่อยล้าหรือว่า จริงๆบางคนอาจจะแค่รู้สึกว่าอยากนอนแต่มันไม่มีเวลานอนอะฟีลลิ่งนั้นนะคะ ส่วนผู้หญิงอะชาวกรกฎที่เป็นผู้หญิงพี่หมออยากให้ระวังเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของมดลูก นะคะ น้ำเลือดน้ำหนอง อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอะไรที่ข้องเกี่ยวกับมดลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ระวังเป็นพิเศษแล้วกันในช่วงเดือนนั้นนะคะ แล้วก็ อีกเรื่องนึงนะไม่ใช่อีกเรื่องนึงในเดือนสิงหากรกฎบางคนนะจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับฟันกระดูกและฟันนะคะอาจจะมีการปวดฟัน หรือว่าเหงือกบวมอะไรที่มันเกี่ยวกับช่องปากปวดฟัน กระดูก ฟัน <laughs> ย้ำฟันจังเลยพอรู้สึกว่าอันนี้หลายคนเป็นแล้วก็มีเกณฑ์แล้วปวดแบบทรมานด้วยนะบางคนเนี่ยเป็นในลักษณะที่ ไอซี่เนี่ยเคยเป็นปัญหามาแล้วไปแก้แล้วแล้วก็กลับมาเป็นอีกนะคะอาจจะต้อง กลับไปหาคุณหมอนะถึงจะหายต้องไปหาคุณหมอเท่านั้นนะคะ สิ่งที่เป็นในเดือนสิงหาเนี่ยมองว่าต้องไปหาคุณหมออย่างเดียวเลยแล้วก็ไอ้เกณฑ์มดลูกเนี่ยก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงชาวกรกฎนะคะที่เป็นผู้หญิง เรามาระวังเป็นพิเศษหากรู้สึกปวดประจำเดือนผิดปกติร่างกายผิดปกติส่วนไหนไม่ใช่ส่วนไหนอย่างไหนที่มันเกี่ยวกับมดลูกอะแนะนำว่าปรึกษาคุณหมอนะคะ เข้าสู่เดือนตุลาพฤศจิกาธันวา ยังต้องบอกว่าสุขภาพเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีเลยดีขึ้นมากนะหลายๆอย่างดีขึ้นมากไอ้ที่เป็นที่ป่วยที่รู้สึกนอนไม่เพียงพอพักผ่อนน้อยนู่นนี่นั่นคือร่างกายมันกลับมาสดชื่นขึ้นแข็งแรงขึ้นเฟรชชี่ขึ้นดูแลตัวเองดีขึ้นนะคะก็เรียกได้ว่าโรคภัยไข้เจ็บมันก็ไม่ได้เบียดเบียนชาวกรกฎมากมายขนาดนั้นในช่วง 4 เดือนหรือ 3 เดือนสุดท้ายอ่ะ3 เดือนสุดท้ายนะประมาณนั้นนะคะ ก็ถือว่าสุขภาพอยู่ในเกณฑ์ดีจนถึงดีมาก อาจจะมีบ้างบางอย่างบางโรคเข้ามาในบางเดือนบางช่วงและกับบางคนเท่านั้น เพราะฉะนั้นหัดสังเกตสุขภาพตัวเอง สังเกตร่างกายตัวเองค่ะ ถ้ารู้สึกว่า เอ้ย อันนี้เราไม่เคยเป็น ปกติเราไม่เคยปวดประจำเดือนขนาดนี้เลยก็นั่นแหละค่ะ เราปรึกษาคุณหมอดีที่สุดอย่าคิดเองนะคะ โอ้โหแล้วก็เหมือนเมถุนไปอีกนะ ก็คือสุขภาพไม่มีอะไรให้พี่หมออ่านเลย ถือว่าดีจนถึงดีมากนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวลัคนาและราศีกรกฎ ช่วง 6 เดือนสุดท้ายนะคะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมของปี 2567 พี่หมอหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะ อ่านจนจะจบคลิปยังอุตส่าห์ผิด <laughs> จะเป็นประโยชน์กับชาวกรกฎทุกๆคนนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะเอาไปปรับใช้เนาะ เอาไปวางแผนกับชีวิตตัวเอง เรื่องราวตัวเอง เหตุการณ์ของตัวเอง เอาไปสังเกตดูเอ้ย อันนี้คล้ายคลึง อันนี้มีความใกล้เคียง เฮ้ย อันนี้ตรงกัน แปลว่าเราก็สามารถรู้ล่วงหน้า แล้วก็ระวังล่วงหน้าได้ มันก็จะเป็นประโยชน์ค่ะ ยังไงก็เป็นประโยชน์ค่ะ กล้าพูดเลยนะ ขอให้เป็น 6 เดือนสุดท้ายของชาวกรกฎที่มีความสุข ทั้งความรักความสัมพันธ์ การงานและการเงิน สามารถฟังการงานและการเงินได้นะ พี่หมอก็จะมีอยู่ตรงท้ายคลิปนี่แหละค่ะ เดี๋ยวมันจะมีวิธีกดไปนะ ขอบคุณชาวกรกฎทุกคนนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนกัน support กัน แล้วก็ทุกๆคนที่เข้ามาติดตามทั้งใหม่และเก่าหูแบบเป็นกำลังใจให้พี่หมอมากๆ พี่หมอไม่คิดว่าตัวเองจะมาได้ถึง1,000 sub เร็วขนาดนี้นะ จริงๆนะ ไม่รู้เขาตั้งเป้าหมายกันยังไงแต่พี่หมอคืออยากจะทำไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ได้ 1,000 sub มาเร็วมาก แล้วก็ขอให้มันไหลไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ขอขอบคุณบ้านหลังที่2 บ้านหลังแรกของพี่หมอคือเพจ <laughs> บ้านหลังที่2ก็คือช่องนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกบ้านทุกคน พวกคุณน่ารักมากๆเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ